ถ่ายแล้วเริ่มถ่ายบอกด้วย
ถ่ายแล้ว
นี่ครับก็คือการฝึกแมวเบื้องต้นนะครับผมให้แบบให้นั่งลงนะสั่งให้นั่งลง ขั้นแรกเลยให้อยู่ในสถานที่ที่แบบว่ากระชับพื้นที่สักนิดนึงนะครับแล้วก็เตรียมอาหารมื้อเย็นนะครับทุกๆมื้อเย็นให้ทำแบบนี้วันละ5นาทีจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับขั้นแรกเลยมา นับดาวมานั่งลงก่อนเราต้องมีสัญญาณมือให้เขานะครับนั่งลงนี่นับดาวนั่งลงนั่งลงแล้วทำงี้นี่ ทำงี้ ทำงี้ทำงี้นั่งลงอย่างนี้นะอย่างนี้นั่งลงนั่งลงอย่างนี้ นี่ครับนี่อย่างนี้นะโอ้ดีมาก เก่งไปไหนเล่ามานี่ไม่ให้ออกจากพื้นที่ด้วยนะ หลักการก็คือทำดีได้รางวัลมีคำชมแล้วก็ทำซ้ำบ่อยๆนะครับนั่งลงนับดาวนั่งลงอย่างนี้นับดาวนั่งลงนั่งลงนั่งลงอย่างนี้นั่งลงนั่งลงอย่างนี้ นับดาวนั่งลงนั่งลงอย่างนี้นี่อย่างนี้ อย่างนี้นะเก่งมากเก่งมากเก่งมากไปไหนเล่ามานี่ แมวตัวอื่นนะครับก็ต้องให้กินถ้ากินเวลาเดียวกันเนี่ยอย่าให้เขาเห็นในขณะที่กินนะครับให้ตัวอื่นไปกินที่อื่นไกลๆนะครับนะฮะ แล้วก็มาต่อนะครับ นับดาวนั่งลง นั่งลงนับดาวนั่งลงนั่งลงก่อน อย่าลงนั่งลงนั่งลงอย่างนี้นั่งลงแล้วจะได้กิน นั่งลงเก่งมากเก่งมากให้กินนะ ให้กินทีละหน่อยทีละหน่อยเป็นรางวัลนะครับนี่ตรงนี้หล่นตรงนี้ อ้าวนับดาวนั่งลง นับดาวนั่งลงก่อนนั่งลงไปไหนไม่ให้ไปเร็วนั่งลงนับดาวนั่งลงงี้ นั่งลงอย่างนี้นะ นั่งลงอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นั่งลงอย่างนี้ดูสิ <laughs> ดูมือสินี่อย่างนี้นั่งลงนั่งลงอย่างนี้ อย่างนี้นะนั่งลงอย่างนี้ดีมาก ให้กินให้กิน นี่ แล้ววางตักเตรียมไว้ เดี๋ยวก่อนต่อนั่งลงนับดาวนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงอย่างนี้นั่งอย่างนี้นะ นั่งอย่างนี้ นั่งอย่างนี้ นั่งลงนั่งลงนั่งลงอย่างนี้ไม่ให้ไปไหน นั่งลงนั่งลงอย่างนี้นะโอเคเก่งมาก ได้กินอยู่แล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนอ้าว นั่งลงกี่นาทีละ
3
วันละ5นาทีพอแล้ว นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงอย่างนี้นั่งลงอย่างนี้นะนั่งลงอย่างนี้ นั่งลงอย่างนี้นั่งลงนี่ นั่งลงอย่างนี้ <laughs> นั่งลง อย่างนี้นี่อย่างนี้นะ นั่งลงอย่างนี้นับดาวนั่งลง นั่งลงอย่างนี้ ถูกต้องอย่างนี้นะกิน กลัวไม่ได้กินไงเอ้า ให้อีกคำหนึ่ง ได้แล้วนี่คือรางวัลเฉยๆนะเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินไม่ต้องกลัวนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงอย่างนี้ นั่งลงอย่างนี้นะ นั่งลงอย่างนี้ เก่งมากเก่งมากไป อ่ะถอยก่อนถอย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 นี่ นั่งลงก่อนนับดาวนั่งลง ไม่สนใจนั่งลง นั่งลงอย่างนี้ นับดาว นั่งลงอย่างนี้นะนั่งลงอย่างนี้ อย่างนี้ นับดาวนั่งลงอย่างนี้ อย่างนี้นั่งลงนะเก่งมากเลยเก่งมาก คือต้องชมด้วยนะครับด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแล้วก็ ชมด้วยจริงๆนะเพราะว่าแมวเขาฟังเราไม่รู้เรื่องหรอกว่าเราพูดคำว่าอะไรอยู่แต่เขาจะจับน้ำเสียงจับอารมณ์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาทำดีก็ต้องชมด้วยเสียงเล็กเสียงน้อยโอ้ยน่ารักน่ารัก <laughs> นับดาวนั่งลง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 ต้องใจเย็นๆนะนั่งลงนะ นั่งลงนั่งลงอย่างนี้ อย่างนี้นั่งลงอย่างนี้นะถ้าชู2นิ้วอย่างนี้นั่งลงนะ นะอย่างนี้นะเก่งมากเลยอ่ะกินต่อ
5 นาทีแล้ว
โอเควันละ5นาทีพอครับเพราะว่าถ้าเกิดเนิ่นนานมากไปเนี่ยแมวเขาจะเบื่อนะครับวันละ5นาทีประมาณ1อาทิตย์ ทำได้แน่นอนนะฮะโอเควันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกัน บายกิน
สั่งเสือน้อยมั่งนี่
อ้าวอันนี้ ตัวนี้ผ่านการฝึกแล้วแต่ออกจะเป็นแนวซื่อบื้อสักเล็กน้อยเสือน้อยนั่งลงเสือน้อยนั่งลง นั่งลงเสือน้อย เสือน้อยนั่งลงก่อนนั่งลง
เก่งมาก
เก่งมากโอ้ยไม่ทำให้หน้าแตกนะ ปกติตัวนี้นี่สั่งอะไรไม่ค่อยทำมึนอื้อตลอดนะวันนี้สั่งแล้วทำนะรู้ว่ามีกล้องมาถ่ายอยู่ นะอ่ะตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่น ตัวนี้ค่อนข้างจะกลัวค่อนข้างจะขี้กลัวสักเล็กน้อย ก็โฮจูนมานี่เร็วมา โฮจูนมา โฮจูนมานี่เร็วมาโฮจูนมานี่เร็ว โฮจูนนั่งลงโฮจูนนั่งลงก่อนโฮจูนนั่งลง นั่งลง เก่งมากเห็นไหมคือพวกนี้ฝึกมาหมดแล้วไงฮะแต่ว่าเจ้านับดาวเนี่ยยังไม่ได้ฝึกกำลังเริ่มต้นฝึกเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ยก็จะทำให้แมว มีทักษะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรเพิ่มทักษะให้กับเขาเพิ่ม IQ ให้กับเขานะครับผมลองเอาไปฝึกดูอาทิตย์เดียวเท่านั้นทำวันละ5นาทีตามนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันครับ